หากกล่าวถึงพระเครื่องรูปหล่อโลหะผสมที่แพงที่สุด ก็ย่อมเป็นพระเครื่องรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิจิตรนั่นเอง แต่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งมีสองพิมพ์คือ พิมพ์นิยม ซึ่งแพงเป็นอันดับหนึ่ง และพิมพ์ขี้ตา แพงรองลงมา และแน่นอนที่สุดทั้งสองพิมพ์ คือเป็นพระเครื่องรูปหล่อที่แพงที่สุดในวงการนักสะสมพระเครื่องของไทย หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จุดพิจารณารูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชาย มาชมพระรูปหล่อที่นักสะสมพระทุกคนอยากได้ไว้ในครอบครอง นั่นคือรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชายของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นอกจากส่องดูพิมพ์ถูกต้อง ต้องดูความเก่าของโลหะ ซึ่งส่องปุ๊บมองเห็นความแห้งเก่าของเนื้อโลหะ และกระแสโลหะเหลืองอมเขียว เป็นจุดพิจารณาอันหนึ่งทำให้เป็นพระที่ดูง่าย ค่านิยมปัจจุบันอยู่ที่หลักล้านกลาง ขึ้นอยู่กับความสวยสมบูรณ์ขององค์พระ มาดูจุดพิจารณาที่สำคัญของพิมพ์ขี้ตาสามชาย เหตุที่เรียกว่าพิมพ์ขี้ตา เพราะองค์พระจะมีเนื้อเกินที่ขอบตาล่างด้านซ้าย รูปหล่อพิมพ์ขี้ตานี้ เป็นงานเทหล่อฝีมือช่างชาวบ้าน เป็นการหล่อเททีละองค์ โดยใช้เบ้าแม่พิมพ์ประกบเข้าหากัน เรียกว่าเบ้าหก โดยการเทกรอกโลหะเข้าใต้ก้นองค์พระแบบคว่ำหัวลง เมื่อปล่อยให้โลหะเย็นตัวแล้ว สังเกตใต้ก้นองค์พระเป็นรอยขรุขระในแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน เป็นธรรมชาติของรูปหล่อเบ้าประกบทุกองค์ บางองค์จะมีรอยแต่งตะไบ และฐานบางองค์หนา ฐานบางองค์บาง เกิดจากการเทเนื้อโลหะลงในเบ้า บางองค์เทพอดี บางองค์เทหนาหน่อย หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จุดพิจารณารูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชาย และที่สำคัญด้วยการเทแบบเบ้าประกบนี้ทำให้พิมพ์ขี้ตามีรอยตะเข็บด้านข้างเห็นชัดเจน เหมือนเนื้อเกินออกมาเป็นเส้นตลอดแนวจากบนลงล่าง และต้องไม่มีรอยก้านชนวนที่ใต้ก้น ด้านความสวยงามเมื่อเทียบกับพิมพ์นิยม ซึ่งเทหล่อโดยในช่างจากบ้านช่างหล่อย่อมแตกต่างกัน มาดูที่ผิวองค์พระ เมื่อส่องดูอย่างละเอียด จะเห็นหลุมเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน อันเกิดจากเม็ดดินขี้เบ้าที่หลุดกร่อนออกไปตามกาลเวลา เม็ดขี้เบ้าจะมีลักษณะเป็นเม็ดสีดำเกาะอยู่ในเนื้อพระทั่วทั้งองค์ สันนิษฐานได้ว่า เกิดจากดินเบ้าที่มาประกบกันเมื่อเจอความร้อนจากโลหะที่กรอกลงไป ก็มาเกาะอยู่ที่เนื้อโลหะขององค์พระ การพิจารณาพระรูปหล่อเนื้อโลหะทองเหลืองผสม ซึ่งมีอายุ 100 ปี ก็จะเหมือนเนื้อโลหะผสมเก่า ซึ่งแก่ทองเหลือง โทนสีเนื้อโลหะต้องมีสีเหลืองอมเขียว ผิวโลหะแห้งเก่า ไม่หม่นหมอง สีของโลหะทองเหลืองจะไม่เสมอกัน เพราะเป็นธรรมชาติของพระหล่อ ซึ่งเนื้อโลหะสัมผัสกับดินเบ้าในอุณหภูมิที่ต่างกัน ขณะเทหล่อแต่ละองค์ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของพระหล่อนั่นเอง ผิวโลหะส่วนที่โดนสัมผัสการใช้ โลหะจะเปล่งประกาย ส่วนผิวที่ไม่โดนสัมผัสเมื่อสังเกตในซอกผิว จะปรากฏคราบสนิมสีน้ำตาลอมดำ ไม่เป็นสีดำด้าน บางองค์อาจจะเห็นสนิมทองเหลือง หรือออกไซด์ออกสีแดงน้ำตาลคลุมเป็นจุด อันเป็นธรรมชาติความเก่าของเนื้อทองเหลือง หากเรายังสงสัยว่าเนื้อทองเหลืองเก่าเป็นอย่างไร สนิมทองเหลืองหรือออกไซด์ที่เกิดจากปฏิกิริยาของอากาศกับทองเหลืองควรเป็นอย่างไร อาจแวะไปดูที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ดูเนื้อพระโลหะทองเหลืองเก่า หรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นทองเหลืองเก่า เพื่อเทียบเคียงสีของโลหะทองเหลือง หรือโลหะทองเหลืองเก่าผสมได้เพื่อเป็นองค์ความรู้ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชายจะมีขนาดเล็กกว่ารูปหล่อพิมพ์ขี้ตาทุกพิมพ์ จมูกของพิมพ์ขี้ตานี้จะเหมือนสามเหลี่ยม ไล่ดูจากชายริ้วจีวรด้านขวาของสังฆาตีขององค์พระ จะมีริ้วจีวรสามเส้น เส้นล่างเป็นเส้นหนาปลายเส้นชนแขน และเส้นจีวรที่แขนซ้ายเป็นเส้นคว่ำเรียกว่าสามชายจีวรคว่ำหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจุดพิจารณารูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชายที่สำคัญอีกแห่งคือ บริเวณหูตาด้านขวาองค์พระจะเป็นรอยเส้นเฉียงขึ้นเล็กน้อย และบริเวณซอกลำคอข้างหูด้านขวาองค์พระ จะเห็นเม็ดติ่งเล็กๆอยู่หนึ่งเม็ด และบริเวณซอกลำคอจากด้านขวาขององค์พระมายังด้านซ้าย ซอกลำคอจะลึกไล่มาตื้นทางด้านซ้ายองค์พระ ซึ่งถ้าเป็นของเลียนแบบ ซอกลำคอมีความลึกเท่ากัน รูปหล่อพิมพ์ขี้ตามีสี่พิมพ์คือ พิมพ์ขี้ตาสามชาย พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย ให้สังเกตริ้วจีวรด้านขวาองค์พระ จะเห็นริ้วจีวรสี่เส้นลาดโค้งมาจากขอบสังฆาตี ขวาลงมาชนท้องแขนขวา พิมพ์ขี้ตาสี่ชายยังแยกเป็นสองบล็อกคือ บล็อกจีวรสั้น และบล็อกจีวรยาว พิมพ์ขี้ตาห้าชาย ให้สังเกตเส้นริ้วจีวรขวามือองค์พระ จะเห็นริ้วจีวรห้าเส้นโค้งซ้อนลงมาท้องแขนขวา การศึกษาพระเครื่องรูปหล่อโบราณนั้น นอกจากพิมพ์ที่ถูกต้องที่เราจะสังเกตหาจุดที่เหมือนกันขององค์พระในพิมพ์เดียวกัน จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อเป็นจุดสังเกตของพิมพ์เฉพาะตัวเราเอง หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จุดพิจารณารูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสามชาย การสังเกตถึงความเก่าของเนื้อโลหะทองเหลืองผสมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเช่นกัน เพราะการเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ปลอมแปลงยังไงก็ไม่เหมือน ผิวของโลหะ สีของโลหะ สนิมโลหะ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นคว้าศึกษาเทียบเคียงดูครับ เพราะรูปหล่อของหลวงพ่อเงินทุกพิมพ์ ล้วนมีราคาแพงเป็นหลักล้านทั้งสิ้น และในด้านประสบการณ์จากการใช้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่บันทึกกันไว้ มีมากมาย พระเครื่องของท่านเด่นทั้งเรื่องแคล้วคลาด มหาอุด เมตตามหานิยม ขออะไรได้หมดดั่งแก้วสารพัดนึกครับ